สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการแตกไฟล์ที่มีหลาย ๆ part นะครับ เช่น part 1 part 2 part 3 part 4 part 5 part 6 part 7 part 8 part 9 part 10 part 11 part 12 ไม่พูดเลยดีกว่า <laughs> เดี๋ยวจะยาวนะครับ ว่าแตกกันยังไงนะครับ ก็มีหลายคนหลายท่านสงสัยมานะครับ ว่าบางคนก็โหลดมา 25 part 26 part จะแตกจาก part ไหนก่อน แล้วจะทำยังไงให้ไฟล์นั้นเป็นไฟล์เดียว บางคนผมเจอ user ท่านหนึ่งนะครับ ไปแตก part 1ออกมา part 2มา part 3ออกมา ออกมาทั้งหมดได้ทั้งหมด 6 ไฟล์เลยนะครับ จาก 6 part นะครับ ก็คือไฟล์ที่สมบูรณ์นี้มันมี 6 part นั่นแหละครับ ปกติแล้วเราไม่จำเป็นต้องมาไล่แตกทีละ part นะครับ แอปจัดการไฟล์ส่วนใหญ่ทั่วไปมักจะมั่วนะครับ ที่เป็น ES File Manager หรือไอ้โปรแกรมแอปจัดการไฟล์ไฟล์ส่วนตัวอะไรต่างๆนานานะครับ เวลาเรากดแตก part 1แล้วใช่ไหมครับ มันจะไปแตก part 1ให้เดี่ยวๆเลยครับ มันจะไม่แตกไล่ volume ให้ แต่คนที่เขาแบ่งไฟล์พวกนี้นี่เขาจะแบ่งเป็น volume volume นะครับ แต่ละ volume มีความสัมพันธ์กันนะครับ ไม่สามารถสลับชื่อกันได้นะครับ ไม่สามารถสลับชื่อที่ผมพูดหมายความว่า เช่นคุณจะแตก part 1แต่คุณดันเปลี่ยนชื่อ part 1เป็น part 2 part 2เป็น part 1สลับกันอย่างเงี้ยครับ มันจะเกิดความสับสนขึ้นและทำให้ไฟล์ผิดพลาดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาโหลดไฟล์พวกที่เป็น part พวกนี้มาแล้ว ถ้ามันชื่อ หรือนามสกุลชื่ออื่น หรือนามสกุลอื่นนะครับ ก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนเป็น part 1อะไรนะครับ .zip หรือ .rar อะไรก็แต่ตามแต่นามสกุลมันนะครับ part 1 part 2 part 3อันนี้ต้อง ตรงตัวตามที่ผู้ปล่อยไฟล์ให้โหลดเนี่ยเขาเขียนไว้ในเว็บไซต์เขานะครับ เช่นเขาเขียนว่า part 1คืออันนี้นี่นี่แล้วเราโหลดมาใช่ไหมครับ เราก็ต้องเปลี่ยนชื่อเป็น part 1 .rar หรือ .zip อะไรที่นามสกุลของมันนะครับ origin นั่นแหละ หรือถ้าไฟล์นั้นโหลดมาแล้วนะครับ แล้วเป็น ที่เป็น .zip นะครับ อยู่แล้วหมายถึงว่าเขียนว่า part 1 แล้วก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนมันนะครับอ่ะเดี๋ยวอธิบายมันก็ไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวเข้าไปให้ดูเลยดีกว่า ในที่นี้ก็ใช้ rar for Android นะครับ เดี๋ยวจะให้ลิงก์ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับ ก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดไอ้ไฟล์ที่เป็นหลาย ๆ part มานะครับ นี่นะครับ ในที่นี้คุณคงจะเห็นนะครับว่า part 1 part 2 part 3นะครับ มันมี 3 part นะครับ จะแตกยังไงดี แตก part 1ได้เลยนะครับผม โอเค จะกดค้างที่ไฟล์นั้นนะครับ แล้วจะมีคำสั่งขึ้นมาว่า extract here หรือ extract files ตรงนี้นะครับ คำสั่ง 2 หรือคำสั่ง 3 นะครับ ถ้าคำสั่ง 3 ก็คือว่า extract files ก็คือแตกไฟล์ไปที่โฟลเดอร์หรือ part นะครับ ที่คุณกำหนดนะครับ แต่ถ้า extract here ก็แตกตรงนี้เลย แล้วค่อยจะย้ายไปก็ทีหลังก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมแนะนำให้เลือกคำสั่ง extract here นะครับ กดไปเลยนะครับ แล้วรอสักครู่หนึ่งนะครับ มันก็จะแตก ทำการไล่แตกนะครับ มาให้ โอเค แตกสมบูรณ์แล้วนะครับ 3 part นี้นะครับ ที่ผมโหลดมา มีแค่ไฟล์เดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือไฟล์ 66 เมกอันนี้นะครับ กดดูรายละเอียดได้ไหมนะ กดดูรายละเอียดไม่ได้อะ สังงั้น <laughs> ก็อันนี้จะมี 66 เมกนะครับ ความขนาดของไฟล์ 66 เมกแล้วก็จะชื่อนี้นะครับ นามสกุล OBB นะครับ นี่คือไฟล์ที่แตกมาได้จาก 3 part นี้นะครับ ไม่ต้องไปไล่แตก part 2 part 3อะไรอีกแล้วนะครับ นี่คือไฟล์ที่สมบูรณ์แล้วนะครับ เช่น คือผมจะยกตัวอย่างไอเดีย สมมุติอะ เว็บที่ให้บริการปล่อยไฟล์นะครับ ที่เป็น Data Game หรืออะไรเงี้ยนะครับ เช่นเขาเขียนว่า part 1นะครับ คือมี user เจอปัญหานี้คนหนึ่งนะครับ ก็คือว่าเขาโหลดไฟล์ที่ part 1มาแล้ว ลงเครื่องเขาแล้วนะครับ แต่ไฟล์นั้นดันเป็นชื่ออื่นนะครับ กรณีนี้จะทำยังไงดี ผมก็บอกได้เลยนะครับว่าสมมุติมันจะชื่อ A B C D ถึง Z หรืออะไรก็เหอะ หรือจะชื่ออะไรก็เหอะนะครับ คุณก็ต้องเปลี่ยนชื่อเป็น part 1 rar หรือ .zip ที่เป็นนามสกุล achievement นะครับของมันนะครับ หรือจะ เปลี่ยนชื่อเป็น part 2นะครับ ตาม ชื่อ part ไล่ part นะครับ ตามที่ผู้บริการผู้ให้โหลดไฟล์ครับ ปล่อยให้โหลด คือเข้าใจไหมครับ ก็คือว่า เรียงตาม part ที่เขาบอกนะครับ เขียนว่า part 1พิมพ์ชื่อว่า part 1 part 2 part 3อะไรอย่างเงี้ยตามที่เขาให้โหลดนะครับหมายถึงว่าตามที่เราโหลดจากเขาแหละนะครับ มันถึงจะแตกได้สมบูรณ์ แล้วต้องแตก part 1ก่อนทุกครั้งนะครับ ห้ามแตก part 2ก่อนหรือ part 3ก่อนหรือ part อะไรก่อน part หลังๆก่อนนะครับ ห้ามเด็ดขาดนะครับ เพราะไม่งั้นไฟล์ที่ได้จะไม่สมบูรณ์ หรือจะเสียทันทีนะครับ ก็เข้าใจกันแล้วนะครับ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งก็ถามว่าทำไมต้องแตก part 1ก่อนเนี่ยครับ คือ part 1คือ part เริ่มต้นนะครับของ พวก หัวแบบ header ครับ header เวลาเขาแบ่งไฟล์ครับ แบ่งไฟล์เป็นส่วนๆนะครับ เป็น volume volume ใช่ไหมครับ เพื่อในการอัปโหลดหรือดาวน์โหลดจะได้สะดวกสบายทั้งผู้อัปโหลดและดาวน์โหลดใช่ไหมครับ ก็จะมีส่วนหัวหรือ header header คือการกำหนดส่วนนะครับ ยิ่งอธิบายยิ่งงงกันไปไหมเนี่ย แต่ก็อธิบายให้เป็นความรู้กันแล้วกันครับ อธิบายให้หลาย ๆ ท่านจะได้เข้าใจไงครับ ถ้าใครไม่เข้าใจก็ไปหาอ่านใน โลกอินเทอร์เน็ตใน Google ก็คงจะเข้าใจกันนะ ก็จะอธิบายว่า header ส่วน header คือหัวที่เขียน volume record ลงไปนะครับ ในไฟล์นั้นๆ ให้แบ่ง volume มาได้นะครับ มันจะอยู่ที่ part 1ถ้าคุณไปแตก part 2ก่อน part 2ไม่มี header ใช่ไหมครับ มันก็ทำให้การเรียง part เกิดความผิดพลาดกันขึ้น มันไม่มีส่วนหัวหรือ header พอเวลาแตกออกมาก็เลยจะทำให้ไฟล์นั้นนะไม่สามารถแตกไล่ตามส่วนได้ มันก็จะเกิดความผิดพลาดในไฟล์เกิดขึ้น หรือ corrupt ไฟล์นั่นเองครับผม ก็คงจะเข้าใจกันแล้วนะครับว่ามันมีหลักการทำงานยังไงนะครับ ก็แตกยังไงอะไรยังไงนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะทำให้หลาย ๆ ท่านนะครับ ที่โหลดเกมมาแล้ว ไม่สามารถแตกไฟล์ได้ หรือมีหลาย part คงจะแตกได้ง่ายขึ้นนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในการรีวิวแอป หรือ cast เกมครั้งต่อๆไปนะครับผม สวัสดีครับ